ทุกคนคลิปนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนแคมใหม่นะผมก็คือเป็นแคมของช่าง
เดช ยุทธยาครับผม
นะครับผม ทุกคนก็สำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนนะครับผมก็จะเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันก็ของที่สั่งมาทุกคนดูนี่ ก็จะมีประมาณนี้หนึ่งเลยนะครับผมคอลีดกับเรือนก็เขาจะแถมแผ่นนี้มาให้ก็คือประเก็นคอลีดใช่ป่าวะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเรียกอะไรไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าอะไรเป็นแล้วก็แคมนะครับผมอันนี้คือแคมแบบที่ไม่หลบวาล์วนะครับผมเป็นแคมที่ไม่ต้องหลบวาล์วเห็นป่ะจะเป็นแคมเนี่ย ช่างเดชยุทธยาเห็นไหม
เดี๋ยวนะ ไม่โฟเห็นละ
นั่นแหละทุกคนก็ตามที่ทุกคนเรียกร้องแต่ว่าคือพี่เขาบอกว่าคนที่เขาขายนะก็คือถ้าเป็นแคมแบบหลบวาล์วจะวิ่งดีกว่านี่ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะผมแต่ผมจะแปะให้นะครับผมผมสั่งมาจากที่คนนี้ ของคนที่เราสั่งอะไรมา
อ๋อ
นี่นะครับผมดูนานๆหน่อยดีโอ้
ตัวแทนจำหน่าย
สำหรับคนที่อยากจะเข้าไปสั่งอะไรเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งได้เลยนะครับผมมีแทบทุกอย่างผมบอกเลยอะไรที่ผมสั่งมาในกล่องนี้เป็นของพี่เขาทั้งหมดนะครับผมเขาเป็นตัวแทนอยู่ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับผมถ้าบอกว่ามาจากผมอาจจะมีส่วนลดสักบาท2 บาท ลดน้อยแต่มันก็ลดอ่ะมันก็ลดอ่ะ
ว่า
หยอกๆนะผมเขาอาจจะแบบส่งฟรีไม่ได้อะไรอย่างนี้นะผมก็ลองเข้าไปคุยดูนะผมลองเข้าไปสั่งไปเลือกซื้อดูนะครับผมมีวันนี้นี่เห็นไหม มีนี่มาด้วยเขาเรียกว่าอะไร บูทแคม เป็นไง แต่ก็ คือไม่อยากจะโม้นะก็สำหรับคนดูที่คนไหนเนี่ยคือผมจำไม่ได้แต่ว่ามีคนเม้นต์นะแบ็คนะว่าคืออยากเห็นลูกเดิมเต็มระบบของช่างเดชนะครับผมก่อนที่จะอัพเป็น53ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือผมจัดให้ได้นะเราก็ที่เราเอามาใส่ไปก่อนให้ช่างใส่นะ
ใช่
เราจะเอามาใส่เองนะครับรอบนี้ เนี่ยทุกคน ก็คือ พี่เขาให้สปริงวาล์วมาด้วยนะเว้ยเอาให้แบ็คสปริงวาล์วหายว่ะ ไม่ได้ต้องการทำคลิปแบบว่าให้มันยืดเยื้อนะ
ใช่
เราก็แบบขี้เกียจนั่งถอดอะไรอย่างนี้ด้วยนะเว้ย
อืม
แต่ว่าคือเราอยากให้เห็นไงว่าระหว่างมีสปริงวาล์วกับไม่มีมันต่างกันยังไงนะแต่ว่าอันนี้คือที่ผมสั่งไปเนี่ยพอรอบมันสูงขึ้นมันก็ต้องการ ค่าสปริงที่แข็งขึ้นถูกไหมแบ็ค
ใช่
แต่ว่าเราจะยังไม่ใส่เพราะว่าเราจะใส่กล่องเดิมถูกไหมเราจะใส่กล่องเดิมให้ดูก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย กติกาเดิมแคมเขา อะไรใช้กล่องเดิม
ใช่
ประมาณนั้นครับผม อ่ะ ใครๆเขาจะไม่อยากแรงนะ แค่ค่อยๆไปนะครับผมแบบว่าก็ไม่รีบ <laughs> ไม่รีบ ค่อยๆทำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งเฟซที่ผมให้ไปนะครับผมคนที่ขายอะไรให้ผมเนี่ย พี่เขาก็จะมีวิธีไล่นะครับผมมีค่าวาล์วบอกต่างๆแนะนำคือ แนะนำทุกอย่างอ่ะให้ใส่อย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้ก็สามารถเข้าไปเลือกแล้วก็สั่งซื้อได้นะอีกอย่างหนึ่งสเตอร์ผมจะยืมไว้ที่ 1432 ตามที่คนดูแนะนำนะครับผมเพราะว่าตอนนั้น 1432 เรามันตัดนะแต่เราเดี๋ยวลองยืมไปเบอร์นี้ก่อนแล้วกัน
ใช่
เราจะวิ่งกันที่1 ยูเทิร์นนะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะกิโลหนึ่งป่ะหรือโลกว่าไม่รู้ว่ะ
กิโล โลกว่าอยู่อะ
โลกว่าเหรอ
ใช่
1ยูเทิร์นเนี่ยนะ
ใช่
ใช่ไหมเนี่ยมั่วเนี่ย ผมจะใส่แคมแค่ตัวเดียวนะทุกคนจะยังไม่มีเรือนนะครับผมคือเราอยากรู้ว่าแค่แคมตัวเดียวเนี่ย วิ่งได้เท่าไหร่แบบว่ายังไม่ คือยังไม่มีสปริงวาล์วยังไม่ได้ใส่เรือนนะครับผมเราอยากรู้ว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่และอีกอย่างหนึ่งคลิปนี้ผมจะใส่เป็นกล่องเดิมนะครับผม แล้วเรามาดูกัน ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราตัดคลิปไปตอนที่เราไปอยู่ถนนเรียบเลยแล้วกันนะครับผมไป หลังจากที่เรารอกันมาหลายวันนะครับผมเพราะว่าฝนมันตกก็คือมันไม่สามารถที่จะเอาออกมาวิ่งได้เลยทุกคนจริงแบบคือมันตกแบบน่าเกลียดนะทุกคนแล้วก็วันนี้ ฝนหยุดแล้วทุกคนแล้วก็พื้นเริ่มแห้งผมก็จะเอาออกไปวิ่งให้ดูนะผมก็คือตอนนี้ผมใส่เป็น กองเดิมนะผมลองใส่กองเดิมวิ่งดูก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้กลับเป็นกล่องเดิมนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะติดโค้ดหรือเปล่าเพราะว่าผมเสียบเข้าไปคือไม่ได้ลบโค้ดเลยทุกคนก็คือเสียบแล้วก็จะเอาไปวิ่งเลยนะทุกคนไม่รู้มันจะติดอะไรหรือเปล่าสเตอร์ตอนนี้ไม่ได้ใช้นะครับผม1532ใช้เป็น1531แทนนะผมแต่ว่า คนที่ขายแคมพี่ที่ขายแคมให้ผมเนี่ยเขาแนะนำเป็น1430นะผม70โลนะผม70โลนะเดี๋ยวจะลองเอาไปวิ่งดูว่ามันจะวิ่งยังไงนะผมแล้วก็มันจะได้ความเร็วเท่าไหร่นะผมได้กี่ G สภาพรถทรงนี้เขาเรียกว่าอะไรรถบ้านยางบวมนะครับผมเห็นไหม ข้างหน้าตัดออก 1.5 ข้างหลัง320นะครับผมยางหลัง225ยางหน้า200เดี๋ยวเราลองไปวิ่งดูว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถนนเลี่ยงเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันจะนานนะโอเคสภาพอากาศก็จะครึ้มๆมืดๆอย่างนี้นะผมเพราะว่าฝนมันตกไม่หยุดนะครับผมคือถนนแห้งผมก็รีบออกมาทำคลิปเลยทุกคน ประมาณนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าแอป GPS ทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็ลองไปขี่ดู แอป GPS ก็ผมได้บอกไปแล้วนะครับผมว่าโหลดจากที่ไหนแล้วก็ใช้ยังไงนะผมมันแค่เปิดขึ้นมาแค่นี้มันไม่ยากเลยทุกคน และมันมีทั้ง Android ทั้ง iPhone นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่คอมเมนต์แบบหาไม่เจอโทรศัพท์กินแดงหรือเปล่า <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไว้ในนี้ แล้วก็เดี๋ยวลองวิ่งดูรันนี้นะผมว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่ ไป แต่ว่าลมแรงนะครับผมวันนี้ลมแรงมากไม่รู้จะวิ่งได้หรือเปล่านะครับผม ไป <laughs> ลื่นมา โอเครันแรก มาดูกันวิ่งได้เท่าไหร่ ไป <laughs> สับเกียร์ว่าว ไป ท้ายแรงบ่ ตัดว่ะ ไป130จะ104แล้วจะ104แล้ว ไปไม่ไหวแล้ว มันไปไม่ไหวแล้ว ลมมันแรงแล้วทุกคน เขาบอกว่าลมมันแรงมาก ไปนู่นแล้วไป ขอ125ได้เปล่า ขอ125ได้ไหม ท้ายแรงบ่ โอ้ยจะ104ว่ะ จะ140จะ140ไป ไม่ไหวว่ะมันได้แค่นี้จริงทุกคนอันนี้คือหนึ่งยูเทิร์นนะไหม ขอจอดรักกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่า GPS ที่วิ่งไปเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะครับผม โอ้หมอนสักคอแทบเคล็ด เดี๋ยวมาดูกัน GPS ที่วิ่งไปตะกี้นะครับผมได้126ทุกคน เห็นป่ะ 126G นะครับผมถ้าเป็น GoPro เนี่ย น่าจะได้ประมาณ124 125ประมาณนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็เอามาลองให้ดูเล่นขำๆนะผมยังไม่มีเรือนนะคือยังไม่ได้ใส่เรือนนะผมถ้าใส่เรือนผมอาจจะใส่เป็นพวกกองเลสหรือว่าแบบ ดูสดแบบไม่มีกองเลสเลยก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้ามีท่อดีๆสักใบนะผมก็คือตามสเปคเลย เขาก็แนะนำผมมาอยู่แล้วว่าคอเท่านี้อย่างนี้ผ่าเปิดอย่างนี้นะครับผมอันนี้มันเป็นกึ่งนะมันอาจจะมีแบบว่า ห้องกั้นในท่ออะไรประมาณนี้ครับผมมันอาจจะวิ่งแบบไม่ดีทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่หลายๆอย่างนะผมทั้งสภาพอากาศหลายๆอย่างอะทุกคนแล้วสภาพรถผมเนี่ยมันเป็นรถหนักเข้าใจไหมมันเป็นรถบ้านอะ ถอดแค่ตะกร้าแล้วก็กันตกแค่นั้นเองโหลดแค่นิดเดียวนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มาลองให้ดูขำๆนะผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะผมเจอกันคลิปหน้าครับผมไป 126G